สวัสดีครับนักเรียน ในช่วงปิดเรียนแบบนี้ ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาแนะนำให้นักเรียนได้ลองทำกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ งานประดิษฐ์ถอถุงสุดหรรษา วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ถุงพลาสติกแบบที่ตัดส่วนหูหิ้วออกแล้วนะครับ สอง สติกเกอร์สีหรือสติกเกอร์รูปการ์ตูน สาม ไหมพรมจำนวนสองเส้น สี่ ตะเกียบไม้ ห้า เทปใส และ หก กรรไกรครับ ขั้นตอนการทำ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากการติดไหมพรมที่บริเวณปากถุงด้วยการใช้เทปใส โดยให้ติดด้านละหนึ่งเส้นนะครับ ขั้นตอนที่สอง นำปลายไหมพรมทั้งสองเส้นมาติดที่ปลายตะเกียบไม้ด้วยการใช้เทปใสครับ ขั้นตอนที่สาม ตกแต่งถุงพลาสติกด้วยการใช้สติกเกอร์สีหรือสติกเกอร์รูปการ์ตูนครับ เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นักเรียนสามารถจับที่ตะเกียบไม้แล้วออกไปวิ่งเล่นได้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ครูหวังว่านักเรียนน่าจะสนุกกับกิจกรรมถอถุงสุดหรรษา และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ